สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องครับ คลิปนี้หนุ่มอ๋องซีมาเว้าถึงคิวงาน ของค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับของเดือนมิถุนายนครับพี่น้องนะครับ ก่อนสิไป ดูคิวงานนะครับเมื่อวานนี้ครับพี่น้องนะครับทางเพจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับเพจส่วนตัวเราครับพี่น้องเราก็โพสต์แบบนี้ครับ วันเดียวงานเข้าห้าคิวเลยครับพูดไม่ออกครับ ขอบคุณ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิกที่ช่วยผลักดันพวกเราให้ก้าวเดินสันพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องมือเดียวมี คนเนี่ย โทรมาจ้างงานหางานครับพี่น้องนะครับ งานที่หนึ่งก็คือวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนโรงเหล้าแสงจันทร์พระรามสองครับพี่น้องอ้าวนั่นแหละครับพี่น้อง ผู้ใดที่อยู่ ใกล้แสงจันทร์พระรามสองเตรียมโตครับวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนครับแล้วก็วันที่หกกรกฎาคมนะครับ โรงเหล้าแสงจันทร์สุวรรณภูมิครับผมพี่น้องนะครับ แล้วก็ไปวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมโรงเหล้าแสงจันทร์ศรีนครินทร์นะครับ แล้วก็วันที่ยี่สิบสองสิงหาคม นะครับ ปอกุ้งเผาหลักสี่ครับผม แล้วก็ไปอีกวันที่ห้า กันยายนนะครับปอกุ้งเผาปิ่นเกล้าราชพฤกษ์ครับพี่น้องนะครับนั่นแหละครับพี่น้องก็คือมือเดียวเนี่ยมีคนติดต่อจ้างงานหางานครับพี่น้องนะครับป๊าดพี่น้องนะครับ บิ๊กบอสถึงขั้นโพสต์แล้วก็ขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่ช่วยผลักดันนะครับให้มีงานจ้างเยอะขนาดนี้ครับพี่น้องนะครับ อ่านั่นแหละพี่น้องนะครับงานจ้างเขารัวๆครับผมเดี๋ยวไปเบิ้งตารางคิวงานนะครับ เดือนมิถุนายนกันครับผมว่าสิมีอ่ามื้อใดแน่นะครับพี่น้องไป เดือนมิถุนายนนะครับพี่น้องครับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบนะครับมิถุนายนนะครับ มื้อนี้วันที่สี่ครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวหนุ่มอ๋องสิแปะ ตารางคิวงานของเดือน มิถุนายนไว้ให้ครับพี่น้องนะครับลูกค้าไปไล่เบิ่งครับพี่น้องอยู่ใกล้จังหวัดใดนะครับ เขตใดก็ไปให้กำลังใจ โตเกียวมิวสิกแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้เลยครับพี่น้องนะครับอุ้ยตารางคิวงานนี่แน่นเอียดถึงวันที่สามสิบครับพี่น้องนะครับบ่ได้หลับบ่ได้นอนครับพี่น้องนะครับ อ่านั่นแหละครับพี่น้องนะครับ ท่านใดอยู่ใกล้จังหวัดใดเขตใดก็ไปให้กำลังใจนะครับทางค่ายโตเกียวมิวสิกแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้เลยครับพี่น้องนะครับน้องอ๋องก็แปะ อ่ารูปภาพไว้ให้แล้วครับผมนะครับพี่น้องไปไล่เบิ้งด้วยครับเด้อนะครับนั่นแหละครับพี่น้องมีความคิดเห็นแบบใดนะครับอ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มอ๋องไว้ครับก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับผมมื้อนี้หนุ่มอ๋องก็สิลาไปก่อนครับ อ่ามื้อ หน้าพ้อกันใหม่ครับ ทิ้งท้ายด้วยตารางงานครับพี่น้องนะครับยาวๆไปจนจบคลิปครับผม